คนเจ๊จะบอกว่าลำพังเจ๊คนเดียวอ่ะเจ๊ก็ไม่มีปัญญาหรอกไอ้มีมีแต่เจ๊แต่เจ๊ก็ไม่สามารถไปทำเงินทำบุญเงินเป็นล้านได้หรอก นะฮะ เจ๊จะอันนี้ว่าทำไมอ่ะนานๆเจ๊จะแต่งทีอุ้ยเอาเหอะทรมานแต่งตั้งแต่ตีสี่แล้ว นะฮะ เออ ลำพังอ่ะพูดตรงเจ๊คนเดียวเจ๊ทำไม่ได้หรอกทำบุญเป็นล้านน่ะเต็มที่ก็แสนหนึ่งนั่นแหละ อืมต้องต้องขอบกราบอนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วย อืมเป็นสะพานบุญให้ยอดกฐินน่ะ ยอดกฐินน่ะเอาเอาของเราอะนะของของพวกเราอะนะไม่รวมกับของคนอื่นนะนะของ เอฟ ซี แฟนคลับเจ๊ก็คือจะเป็น เดี๋ยว อ่าหนึ่งหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทแต่ถ้ารวมเลยทั้งวัดเลยก็คือจะเป็นหนึ่งล้านสามแสนเพิ่มมาแสนเดียวเห็นไหมเพราะว่าเดี๋ยวก็อย่างอย่างอย่างที่บอกว่ายุคนี้มันเป็นยุคโควิด ฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้วยนะฮะ ยุคนี้เป็นยุคโควิด ยุคนี้เป็นยุคโควิดค่ะ ญาติโยมแบบเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอะเนาะ อืม เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีใช่ปะ อืม ร้อยครึ่งร้อยก็หายากสมัยเนี้ยอะโอเคแคปนอนก่อนเดี๋ยวจะไปล้างหน้าละฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้วยนะคะ อ่ะให้แคปสามวินะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้า อะไรนะ เอาน้ำมาก็ได้เอาน้ำใส่เออเลิศเนาะความมานะเนาะ อ่ะโอเควันนี้ฟันที่สามค่ะ นานมากแล้วที่เจไม่ได้แต่งหน้าบอกหวยรัดงวดนี้จะเห็นไหมคะ อ่ะเพจนี้เพจใหม่นะคะเจ๊ฟองเบียร์มหารวยแปดแปดแปด ฝากด้วยนะฮะ อืม ฝากด้วยนะคะแม่หา ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวจะล้างหน้าเลยอ่ะ มารวบตึงเลยลูกความปังเนาะความปังก็คือความปังฮานอยวันนี้วิ่งรูดสามกับแปดฟันที่สามค่ะแบตก็จะหมดอารีบน้ำค่ะลูกมาค่ะ ฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้วยนะไม่ได้โปรโมทสินค้านะคะแค่ล้างหน้าให้ฟังเจเมาเปล่าลิ้นพันเจเมาเปล่าลิ้นพันกันฉันง่วงนอนฉันเพลียฉันตื่นแต่ตีสี่อ่ะ ฮะ เดี๋ยวขอถอดก่อน ขอถอดก่อนอะไร เออเดี๋ยวรวบก่อนถอดสร้อยก่อน อึดอัด สงสารหนังหน้าตัวเองมากเลย